สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ทุกท่านด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ด้านการงาน การเงินและความรักนะคะ ของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ว่า การงาน การเงินและความรักของท่านจะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ ซึ่งจะได้ทำการเลือกไพ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดกับท่านนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ท่านค่อนข้างจะได้รับความร่วมมือ ความช่วยเหลือ จากเพื่อนร่วมงานหรือกัลยาณมิตรนะคะ เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคนไหนที่กำลังเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ท่านอาจจะได้รับความ ช่วยเหลือหรืออาจจะได้รับคำแนะนำดีๆนะคะ กับเนื้องานนั้นๆนะคะ และนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ให้ท่านนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่นะคะลึกๆภายในจิตใจของท่านเนี่ย ท่านค่อนข้างจะวิตกกังวลและก็ตึงเครียดนะคะ จนบางครั้งเนี่ยคิดมากจนเหมือนกับว่าอยากจะเปลี่ยนงานนั้นๆไปเลยนะคะ ซึ่ง กัลยาณมิตรที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือท่านเนี่ย บางทีเนี่ย เขาเข้ามาดีแต่ท่านอาจจะมองว่าอย่างเช่นเขามาให้คำแนะนำคำปรึกษา ซึ่ง กลัวว่าท่านอาจจะทำงานนั้นๆผิดพลาด แต่ว่าการแนะนำของเขา อาจจะไม่ตรงกับ เหมือนกับว่าความคิดของท่านอาจจะคิดไปอีกอย่างหนึ่ง ท่านคิดว่าทางนี้ถูก แต่เขาคิดอีกทางหนึ่งว่าถูก แต่ จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเจตนาจะมาว่าอะไรให้ท่านนะคะ แต่เจตนาของเขาก็คือเขาจะ เข้ามาช่วยเหลือท่าน ไม่อยากให้ท่านผิดพลาด แต่ว่าบางทีความคิดของท่านเนี่ย ท่านท่านอาจจะแบบว่าตึงเครียด วิตกกังวล สับสน เหมือนว่า เอ๊ะ มาตำหนิฉันหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ เหมือน ไม่ค่อยฟัง อะไรเลยนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนทำอะไรก็ทำไมต้องมาพูดมาว่าให้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะคะ เขาเจตนาเขาคือเขาอยากให้ท่านเดินไปในสายงานนั้นโดยไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะคะ แล้วก็ แต่ลึกๆภายในจิตใจท่านเนี่ยท่านก็จะมีความกลัวนะคะความระแวงนู่นนั่นนี่นะคะจน เกิดความสับสนขึ้นมาบางครั้งความสับสนเนี่ยมันก่อเกิดเป็นอารมณ์ที่แบบว่าโอ๊ยไม่อยากอยู่แล้วอยากเปลี่ยนงานแล้วนะคะอันนี้คือความรู้สึกลึกๆในใจของท่านนะคะแต่นะคะคำแนะนำของไพ่นะคะเขาบอกว่าให้ท่านนะคะรู้จักปล่อยวางนะคะรู้จัก ปล่อยวางทางความคิดแล้วลองเปลี่ยนความคิดวิธีคิดดูนะคะรู้จักแบ่งปันเช่น เขาอยู่ในงานนั้นๆใช่ไหมคะเขาอาจจะไม่รู้อะไรในสิ่งที่ท่านรู้และเขาอยู่ในงานนั้นๆเขาอาจจะรู้อะไรในสิ่งที่ท่านไม่รู้ก็ได้นะคะหากมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีและ จะประสบความสำเร็จนะคะอย่างน้อยนะคะตอนนี้เราไม่สามารถไปเปลี่ยนเขาได้แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือตัวเราเองเราควรที่จะเป็นผู้ให้นะคะและแบ่งปันนะคะสิ่งดีๆที่เรามีให้กับผู้อื่นนะคะ สมมุติว่าบางคนเนี่ยกำลังทำงานใหม่ๆใช่ไหมคะหรือไม่ ไม่ใช่ใหม่ก็ได้ทำงานอยู่ใน ที่ทำงานนั้นๆนะคะท่านอาจจะ รู้สึกว่าเขาเขามาบอกเราหรือมาแนะนำเราเขา ดีกับเราแต่ว่าลึกๆเราคิดคิดไปเองว่าเเขาไม่ได้ เขาแอบว่าให้เราหรือเปล่าหรือเขาติฉินเราหรือเปล่าให้ท่านเปลี่ยนความคิดไปเลยว่า ขอบคุณเขานะคะที่เขาเข้ามาแนะนำเราเพราะว่าเขารักเราและเขาเห็นคุณค่าในตัวเรา เเขาถึงได้บอกกับเราแนะนำกับเราและให้ท่านแบ่งปันวาจาหรือแบ่งปันความคิดหรือแบ่งปันสิ่งต่างๆในทางบวกให้กับเขานะคะและสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะในในงานของท่านนะคะให้ท่านเลิกคิดนะคะว่าเขาเขาจะมา เลิกคิดมากนะคะเกี่ยวกับงานนะคะ ว่าเขาจะมาทำร้ายหรือว่าเขาจะมาติฉินนินทาหรือเปล่าเพราะว่ายิ่งคิดก็ยิ่งเครียดนะคะแล้วงานเราจะไม่เดินด้วยนะคะต่อไปในด้านของการเงินนะคะการเงินเนี่ยท่านก็ค่อนข้างจะมีเงินเก็บสะสมของท่านมาเยอะพอควรแล้วนะคะไม่ว่าเงินที่ได้มาจาก ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนะคะหรือว่า เงิน ต่างๆที่ท่านได้มาจากความรับผิดชอบในตัวของท่านเองนะคะ เงินก็จะมีเข้ามาตลอดนะคะแล้วก็มีเก็บไว้นะคะแต่ลึกๆภายในจิตใจของท่านเนี่ย ท่านตอนนี้ท่านบางรายนะคะอาจจะกำลังลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง สิ่งที่ท่านลงทุนไปท่านรู้สึกว่าท่านมองเห็นนะคะสิ่งที่จะงอกเงยออกมาจากสิ่งที่ท่านลงทุนไปแล้วเป็นเนื้อเงินออกมานะคะ ท่านก็เตรียมที่บอกว่าจะใช้เงินก้อนนั้นแล้วนะคะแต่นะคะในทางลบนะคะ บางรายเจ้าชะตาอาจจะรู้สึกนะคะในใจว่า ที่ผ่านมานะคะใครที่กำลังถูกยืมเงินอยู่นะคะท่านมีความรู้สึกว่าท่านจะไม่ได้คืนนะคะท่านให้เงินกับสิ่งไหนไป แรกๆท่านคิดว่าจะได้คืนแต่ว่าท่านกลับไม่ได้คืนโดยเฉพาะการยืมนะคะ ท่านจะรู้สึกว่าเออไม่ได้คืนแน่เลยนะคะ แต่นะคะ สุดท้ายแล้วท่านก็จะได้รับความสำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินนะคะของท่านนะคะซึ่งนะคะท่านเป็นคนค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งด้วยตัวเองนะคะท่านค่อนข้างที่จะกล้าได้กล้าเสียนะคะ กับการหาเงินนั้นๆนะคะและก็กล้าได้กล้าเสียกับการใช้เงินด้วยนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักนั้นนะคะ เอาคนมีคู่ก่อนละกันนะคะช่วงนี้นะคะในเรื่องของความรักของท่านนะคะจะค่อนข้างที่จะ ไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าค่อนข้างหัวดื้อหัวรั้นทั้งตัวท่านเองและคู่ของท่านนะคะต่างคนต่างมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะมีความเห็นเป็นตัวของตัวเองนะคะหรือคนรักของท่านนะคะค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อตัวท่านนั่นเองนะคะแล้วท่านก็ค่อนข้างที่จะ หัวดื้อหัวรั้นแล้วก็ไม่ค่อยฟังด้วยเขาก็ไม่ฟังเราเราก็ไม่ฟังเขานะคะ ส่วนความรู้สึกลึกๆภายในจิตใจของท่านนะคะท่านรู้สึกว่า ไม่เขาก็เรานะคะต่างฝ่ายต่างมีความลับต่อกันนะคะ ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันกำลังปิดบังอะไรต่อกันและกันนะคะไม่ตัวคู่ของเราก็ตัวของเรานั่นแหละนะคะที่กำลังปิดบังซ่อนเร้นนะคะมีความลับที่แบบว่าเปิดเผยไม่ได้นะคะ ต่อกันนะคะแต่ไพ่เขาก็บอกว่าให้ท่านนะคะหากท่านยังรักนะคะใน คนรักของท่านอยู่ให้ท่านหนักแน่นนะคะมีเหตุผล นะคะไม่โลเลแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักของท่านนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตท่านนะคะก็จะเป็นคนค่อนข้างที่หัวดื้อหัวรั้นนะคะเอาแต่ใจนะคะเอ่อ ค่อนข้างรักตัวเองสูงอะค่ะคนที่เข้ามาในชีวิตท่านนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยฟังอะไรอะ <laughs> มีความเป็นเด็ก ค่อนข้างเอาแต่ใจนะคะค่อนข้าง เหมือนไม่ค่อยฟังเรานะคะ แล้วก็ท่านจะรู้สึกลึกๆภายในจิตใจว่าเขากำลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรท่านอยู่นะคะเขาค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยความความรักที่มีต่อท่านนะคะเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปิดเผยนะคะคือถ้าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะสังเกตเลยว่าช่วงนี้เอ่อเขาค่อนข้างจะ ให้ดูให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าเขาจะเข้ามาแบบ อาจจะทำเป็นเหมือนโสดแต่จริงๆแล้วเขามีคนของเขาอยู่เขากำลังปิดบังซ่อนเร้นหรือเขาอาจจะมี ผลประโยชน์หรือว่าส่วนได้ส่วนเสียต่อเราเขาถึงเข้ามา แต่ว่าเขาจะไม่พูดความจริงนะคะต่อท่านนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูดีนะคะ ดูดีอะไรก็ดีไปหมดเลย อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบด้วยก็ได้นะคะ แต่ให้ท่านวิเคราะห์ให้ดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เพราะเขาจะเป็นคนที่แรกๆอาจจะดีก็ได้นะคะ แต่ว่านานไปนานไปนี่คือเปิดเผยความจริงแบบ เอ่อเอาแต่ใจนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ แบบว่าคบเราแบบแอบๆซ่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะคะ ส่วนไพ่ใบสรุปนะคะในเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ ท่านได้สามใบแบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะในเรื่องของการงานการเงินและความรักในไพ่ใบสรุปเนี่ยเขาก็บอกว่าในไพ่ใบนี้นะคะเขาก็บอกว่าท่านเนี่ยในเรื่องของการเงินท่านจะร่ำรวยนะคะ และในเรื่องของการงานท่านจะได้ผู้ที่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูท่านนะคะ ท่านจะทุ่มเป็นคนที่ทุ่มเทกับการงานนะคะมากนะคะ ท่านจะค่อนข้างเป็นคนที่มีเหตุเหตุและผลนะคะในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรัก ไม่ว่าการเงินท่านจะใช้อะไรไป ท่านจะมีเหตุผลในตัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็นความรักก็เหมือนกันนะคะเขาแนะนำว่าให้ท่านมีเหตุผลนะคะ แล้วก็หนักแน่นนะคะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้นะคะ จริงๆเขาก็จะแนะนำว่าจริงๆท่านจะอยู่ใน ฐานที่ค่อนข้างจะร่ำรวยนะคะ ให้ท่านรู้สึกรู้จักนะคะ รู้จักการทำบุญและก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะตอบแทนท่านกลับมานะคะ ต่อไปนะคะไพ่ใบสรุปตัวนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า ช่วงนี้ท่านอยากจะค้นหาความใฝ่ฝันของตัวเอง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ ท่านจะเป็นคนค่อนข้างหัวดื้อหัวรั้นเหมือนกันนะคะ ท่านอยากจะออกเดินทางไปทำอะไรนะคะ ที่เป็นความฝันของตัวเองนะคะ แล้วช่วงนี้ท่านก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่เป็นเดิมๆนะคะ ท่านคิดถึงความทรงจำเก่าๆเดิมๆ ในเรื่องของการงานอาจจะคิดถึงในที่ทำงานเดิมๆนะคะ ในเรื่องของการเงินก็อาจจะคิดถึงสิ่งที่เงินที่มีอยู่เดิมๆแล้วเขายืมไปกลัวไม่ได้คืนอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ท่านก็อาจจะคิดถึงความทรงจำในเรื่องของความรักเดิมๆของท่านนะคะ ซึ่ง ท่านจะเป็นคนค่อนข้างเจ้าอารมณ์นะคะ รู้สึกนะคะ คนมีคู่นะคะ รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับความรักในครั้งนี้ของท่านนะคะ ซึ่งบางทีไพ่ใบนี้ออกมาในไพ่ใบสรุป ท่านอาจจะมีเกณฑ์เลิกลากับคนรัก ท่านก็เป็นได้นะคะ ท่านจะค่อนข้างไม่พึงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ในขณะนี้ หรือคนรักที่ท่านมีอยู่ในขณะนี้นะคะ กลับไปหวนหาความทรงจำเดิมๆนะคะ แล้วก็อย่าหันหลังให้แล้วก็เดินหนีจากจากคนรักณปัจจุบันไปเลยนะคะ ส่วน ในไพ่ใบสรุปตัวนี้นะคะท่านจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะคะในเรื่องการงานการเงินความรักแต่กว่าท่านจะประสบความสำเร็จได้ท่านค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนะคะเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวท่านเองเลยนะคะไม่ว่าจะด้วยสภาพร่างกายจิตใจหรืออารมณ์ของท่านท่านต้องปรับนะคะความคิดให้ดีนะคะในเรื่องการงานสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือให้ท่านปล่อยวางและคิดบวกนะคะก็คือว่าถ้ามีคนมาแนะนำอะไรท่านท่านอย่าคิดลบว่าเขามาตำหนิติเตียนท่านเกินไปนะคะให้ท่านมองว่าเพราะเขารักและเอ็นดูเราเขาถึงมาแนะนำนะคะคนเราถ้าไม่รักและไม่เอ็นดูเขาคงจะว่าตัดหางปล่อยวัดคือไม่คุยกับเราเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เขารักเราและเอ็นดูเราเขาถึงมาให้คำแนะนำนะคะให้ท่านอขอบคุณเขานะคะแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้เขาไปซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมานะคะส่วนในเรื่องของการเงินสิ่งที่จะแนะนำให้ท่านนะคะก็คือให้ท่านมุ่งมั่นทำตามความฝันของท่านให้สำเร็จนะคะแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจเสริมนะคะท่านก็อาจจะได้รับเงินนะคะงอกเงยจากธุรกิจเสริมของท่านขึ้นมานะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะถึงแม้ท่านจะเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นยังไงนะคะบางครั้งนะคะท่านก็ควรจะมีเหตุผลบ้างนะคะ แล้วไพ่มันแนะนำเตือนมานะคะก็คือท่านอาจจะหวนถึงอดีตความทรงจำกับความรักเก่าๆนะคะให้ท่านนำมาวิเคราะห์ให้ดีนะคะว่าความรักเก่าๆที่ท่านเสียไปเนี่ยท่านเสียไปเพราะอะไรเพราะอารมณ์ของท่านไหม นะคะท่านท่านมาได้ความรักใหม่ๆตอนนี้ แล้วท่านกลับไปหวนความรักเก่าๆเนี่ย ท่านต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าที่ท่านเสียมาเนี่ยเสียเพราะอารมณ์ของท่านไหมนะคะแล้วท่านยังจะทำแบบนี้อยู่ไหม ถ้าท่านยังจะทำแบบนี้อยู่นะคะ ท่านก็จะไม่ได้ความรักที่ดีกลับมานะคะแต่เชื่อได้แน่ว่านะคะทุกท่านนะคะก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนำมาสอนและเป็นบทเรียนให้กับตัวเองนะคะว่า นำมาสอนและเป็นบทเรียนให้กับตัวเองนะคะว่าควรจะเอาใจเขามาใส่ใจเรามีเหตุผลนะคะ ในเรื่องของความรักสำคัญก็คือ ถ้าคนเรารักกันมันต้องจูนเข้าหากันได้ก็คือความคิดเห็นมันต้องตรงกันลงรอยกันหรือว่ามันอาจจะเป็น เคมีที่ตรงกันนะคะมันถึงจะอยู่ร่วมกันได้หรือให้มองในคู่รักของท่านนะคะไม่ว่า เคมีตรงกันยังไง แต่ถ้าเขาดีกับเรานะคะ เราลองหันไปมองส่วนที่ดีของเขาบ้างนะคะ คนเรามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าเรามองแต่ข้อเสียนะคะ ความรักของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะคะ เราอย่าไปมองแต่ข้อเสียของเขานะคะ ให้มองข้อดีของเขาบ้างนะคะ และท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้ผู้ที่เกิดในวันศุกร์มีแต่ความโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ความสุขของคนเฮามันคืออิหยังวะ
ความสุขของเด็กน้อยก็คือได้กินแล้วก็ได้เล่น
ความสุขของผู้ใหญ่ก็คือมีงานดีดีเฮ็ด มีเงินเลี้ยงครอบครัว
ความสุขของผู้เฒ่าก็คือมีร่างกายที่แข็งแรง มีลูกหลานคอยให้กำลังใจ เข้าใจบ่ รวมพลังเติมความสุขให้พวกเราหมู่บ้านเรา ยาย ก็มานั่งเหงาอยู่นั่งนี่คิดฮอดผู้บ่าวเต้ละ ผมจีพาไปมั่นไปมวน เอาซื้อนักเรียนได้ไปโรงเรียนน้ำกัน
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้แถมน้องยังเก๋บ่เคยจริงจังกับไผ เป็นคนมักม่วนผู้ใดมาส่วนกับไป สอหล่อหลายใจ ไผจะไปบายบ่ตี สิเท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนว เห็นอายมาแอวแซวเล่นแซวมวนหรืออีหลี เมื่อใส่เมิดพุ่งน้องก็มีสำนี ถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสิฮิสิฮิสิฮิน้องบ่บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้น้องอายสิฮิสิฮิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่าง ว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา
ตามโครงการที่ได้ทำได้ทำนี่ดีมากนะครับ ดีในมากในชุมชน เพราะว่าลูกหลานจะได้รู้ วัฒนธรรมต่างๆ เช่นในการพัฒนาหมู่บ้านอย่างเนี้ย เข้าวัด ฟังธรรมเนี่ยทุกวันพระเนี่ย มันดียังไง เราเป็นชาวพุทธการที่เอาผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมได้อีกอย่างหนึ่งอาจจะได้คืนความสุขให้คนแก่ของเรา ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะได้จะได้ไม่เครียดในการทำงานบ้าง อยู่ในบ้านบ้าง
เห็นรำไร
จะได้
ว่าไปถึง
มีความสุขกับลูกกับหลาน
จิตจำฝังตรึง ถึงดวงดาวที่หมาย